สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ อันนี้มาอยู่กับผมจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูรถเกษตรอีกคันหนึ่งครับ อันนี้เครื่อง ดีเซลนะครับ สี่สูบครับ นะครับ มาดูว่า สี่สูบกับสูบเดียวอันไหนจะแรงกว่ากัน อืม อืม โอ้โหไฟเขียวเป็ดเลย แบตครับ มิตซูนะครับคันนี้ โอเคมิตซู ใช้ระบบ เครื่องยนต์เลยนะครับ ดูว่าเจ้าของ จะกล้าลงไหม ประมาณนี้นะครับ เป็นเหล็กครับ แน่นอนจะนะ มาดูนิดนึงครับโอ้นี่ก็ทำขายเตอนี่นี่นี่แสนห้ามาต่อกับเจ้าของเองนะบัตร
เออคุยกันได้
คุยกันได้ครับ
ไม่ใช่ว่าหน้าเลือดพึ่งก็ไม่ได้
อืมนี่ บางทีเขาใจดีอาจจะลดอีกครับนี่
เออเจ้า
พร้อมจบเลยนะครับใช้ได้เลยเติมแต่น้ำมัน
ก็มาขี่เลยฟงไฟลงไฟเลี้ยวไปหมด
อืม นี่ นี่ครับ แสนห้านะ
เบนซ์ อันนี้รถเบนซ์โลโก้รถเบนซ์
อืมโลโก้รถเบนซ์นะอืม นี่ครับเจ้าของใช้ด้วยพร้อมขายไปเลยถูกใจขายไปเลย
ถูกใจขายไม่มั่วนะ
อืมแสนห้านะครับ
ถูกใจ บางคนอยากขาย
มา ต่อรองกันอีกได้นะครับเจ้าของบอกนะครับผม
เดี๋ยวถ่ายจอเลยคิดรู้จักเลยเลยถ่ายจอเลยเฮ้ยเว้ยโมยเจ็บ
อืม อืม เครื่องโตโยต้านะครับ
คือเฮ้ยเด็กเขาถ่ายจอเฮ้ยรู้จักมั้งเรื่อง
ฮีโร่ครับผม อืมเหล็กทั้งคัน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนิดนึง
โป๊ะชึ่งโป๊ะชึ่ง
โปะชึ่งเลย เจ้าของอยากขายนะครับนี่โอ
อยากขาย้อยากขายจิมนี่
อยากขาย อืม นี่ โอ้โอ้แรงแรงอยู่เจ๋วเจ๋วเจ๋วให้ต้องโชว์สเต็ปอย่างนี้เลย โอ้โห มาดูครับมาดูฝีมือของ เจ้าฮีโร่คันนี้ เป็นยังไงครับนี่ โอ้โห มาดูสเต็ปหนึ่งครับ เครื่องเงียบๆครับเดินเบาๆไม่กระโคกกระคากนะครับ แสนห้าต่อรองกันได้ครับ เลี้ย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  เดินหน้าก่อน เลี้ยเลี้ยเลี้ย เดี๋ยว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  เดินตุ้มุกติดเดินไปหน้านิดนึงก่อนอย่าพึ่งหัก อย่าพึ่งหัก
บ้านที่นอนนั่น เลยนี่อันนี้ใครเรียกว่านี่ชู
เดินไปก่อนเดินหน้าไปก่อนแล้วค่อยถอย
ชูไฟกินนั่นพ่อกินนั่น
เรามาดู step สองมานี่
แรกมากินนั่น
เจ้าของขายนะครับ ซื้อมาขายไป อ่ะมาดู step สาม โอ้
ไปไปจังนะ
โอ้
นี่
โอ้โหโอ้โหแบบนั้นโอ้โห
ไปเฮ้ยไม่ไม่เจ้า
โอ้ หน่อย นี่ครับนี่เป็นการใช้งานจริงนะครับของ เจ้ารถเกษตรคันนี้ครับ ต่อรองกับเจ้าของได้นะครับเจ้าของเนี่ยกำลังใช้งานจริงเลย มารีวิวให้ดูเลยนะครับผม ว่าใช้งานได้จริงนะครับนี่ นะครับ จบในที่เดียวนะครับมาขอนแก่นนะครับ นี่มาดู step สี่ครับ อืม คลิปนี้จะเป็นยังไงครับ อืม อืม การใช้งานนะครับผม โอ้ยไม่ธรรมดาแต่เชิบเชิบ อืมเสียวครับเสียวนะครับผม อ้าว โอ้โห ล้อฟรี อือโอ้โห นี่ครับ ไม่เหมือนรถใหม่ๆนะครับกลัวกระขีดกระขูดนะครับ แบบนี้นี่สบายเบาๆเลยปูดไม่น่าจะรอดครับติดอุ้ยดูความแรงซะก่อน <laughs> ไม่ธรรมดาเฮ้ย โอ้โห ปื้ย สุดๆสุดๆหยุดที่ โอ้ยโอ้ยดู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  <laughs> เอาจริงครับนี่ การทดสอบให้เห็นเห็นไปเลยครับ ว่า แรงแค่ไหนครับนี่ ใช้งานแบบ อ่า มาดูสีสูบกับสูบเดียว ใครจะเจ๊งว่ากันเฮ้ยดู <laughs> สุดสุดสุด ความแรงความดุดันนะครับ มาดูความแรงความดุดันนะครับของ พลังสี่สูบ นี่ ไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรดอก จ่ายสตังค์ใช้ได้เลยนี่มาดู โอ้โห ดูรีวิวครับเป็นการ เปิดสนามเป็นวันแรกนะครับของเจ้า สี่สูบกับสูบเดียวว่ะ มาดูรอบหมุนที่แรงๆกว่าสูบเดียว มันจะเป็นยังไงนะครับ มาดู step ห้าต่อ เฮ้ยนี่ครับ สี่สูบมันจะฟรีเลยฟุบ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 นี่ เฮ้ย เฮ้ยดูท่อลงเพลาสก่อน อ่าป้าป้าอือหือ ดูดูดูความแรงดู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 โอ้โหสุดสุด เปิดสนามเป็นครั้งแรกนะครับโอ้กำลับ เจ้า สี่สูบ ดูครับ
โอ้ย
นี่นี่นี่
ลำหน้าลำหน้า
อืม ดูความแรงซะก่อนโอ้โห สุดยอดครับ อ่า เฮ้ยโดดดองโดดดองเลย แจ๋ว เฮ้ยยังไม่พอเฮ้ย สุดยอด ที่สุด ก็คลิปนี้ก็สมบัติคลิปไปให้บาทเดียวสนใจก็ คอมเมนต์มาเลยนี่เจ้าของก็ขายแสนห้ามาต่อรองกันได้ครับ สี่สูบคันนี้ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจบข่าวแล้วบัดนี้